สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ALLSLOT นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ ALLSLOT นะ วันนี้มากับเกม Mermaid Riches นะครับ หรือว่าสมบัติของนางเงือกนะ วันนี้พาไปลงมหาสมุทรบ้างนะ ลงพื้นทะเลบ้าง สัมผัสน้ำกันสักหน่อยนะ <laughs> วันนี้มากับทุนหนึ่งร้อยนะ มาดูกันว่ายังเดือดอยู่ไหมนะ เกมนี้ Mermaid Riches นะ มาดูกันนางเงือกสวยมาก เริ่มกันเลย คุณนางเงือกนะว่าจะช่วยเราไหมนะ ไปเลยครับ เทอร์โบสักหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องอะไรมากมายนะ กดแบบชับๆเลย เกมนี้ข้อดีก็คือตัวคูณนะ สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะ ถ้าติด combo ก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับเกมนางเงือกนะ นางเงือกแสนสวย ยังต่อเนื่องอยู่นะตอนนี้ เงินรางวัลรวมเจ็ดบาทนะ <laughs> เบ็ดหนึ่งก็เราก็อะไรไม่ได้หรอกนะ อะไรมากไม่ได้ เงินน้อย เอาอะไรไปสู้กับเขาอ่ะ เฮ้ย โอ้นางเงือกเอาใจอ่ะ เปิดมาก็เข้าโบนัสแล้วอ่ะ เข้าโบนัสอย่างง่ายอ่ะ ไม่ถึงสองนาทีเข้าโบนัสแล้วนะ แปดหมุนฟรีนะ ได้แปด free spin แต่ตอนนี้หมุนไปสามแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยนะ หมุนไปสี่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เข้าง่ายแบบนี้ แต่ทำแบบนี้ก็ไม่ work นะ ไม่โอเคนะ เนี่ย มันหมุนเข้าเล่นๆน่ะ มันหมุนฟรีเล่นๆน่ะ ไม่ได้อะไรเลย จบกัน จบละ แบบนี้ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ สักแดงเดียวนะ โคตรใจร้าย โคตรโหดเลย ไม่ให้สักบาท โอ้โห โอ้โห ไม่น่าไปชมเลย นางเงือกแสนสวยเนี่ย โดนเลยเราอะไร ไม่มาหรอก ไม่ต้องมาทำ ถึงมาก็ไม่ให้อะไรเลยอะมาทำไม มาแบบไม่เกิดประโยชน์อย่ามาเลย ไข่มุกนี่ของจริงนะ ต่อได้หมดโอ้โห น่าเกลียดอะ <laughs> ยังติดใจไม่หายเลย เข้าโบนัสแล้วแท้ๆ แต่ไม่ได้อะไรเลย น่าเกลียดจัดเลย สำหรับเกมนี้ Mermaid Riches ก็เป็นหนึ่งในเกมของค่าย pg slot นะครับ Pocket Soft นะ ก็ดูไปทรงๆไปนะ ทำอะไรไม่ได้อะต้องกดเบ็ดหนึ่งไปก่อนอะ อืมทำไมวันนี้ไม่เข้มเลย ไม่เข้มเท่าไหร่นะ ทรงไม่ดีอะวันวันนี้มาทรงแบบเนี้ย เหมือนเริ่มได้กลิ่นแล้วกลิ่นแปลกๆอะ เริ่มส่งกลิ่นนะ หรือว่าไม่ชินกับการอยู่น้ำนาน <laughs> อยู่บนบกมาตลอด ลงมาในน้ำนี่ยับเลย ไปเลยนะแบบทีๆไม่พูดมากนะ มาเปล่าแก้มือเปล่า ต้องมีการแก้มือเกิดขึ้นอ่ะ ไม่ยอมมาแบบเนี้ย ผมไม่ยอม มาลุ้นกัน ยังลุ้นต่อนะ ตัววายอยู่ตัวหน้า ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ โดโด ได้ลุ้นอีกแล้วนะ ใจเสียงหัวใจ เสียงหัวใจ มาเถอะ มาแล้ว แก้มือ ต้องมีการแก้มือเกิดขึ้นอยู่แล้ว สี่ scatter ไปดิรอบนี้ สิบหมุนนะ ขอคูณสิบแน่นๆ คูณสิบเด็ดๆรอบนี้ คูณสิบเดือดๆต้องมาแล้ว เอาหน่อย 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 ขอเถอะ ขอเถอะ เอออย่างน้อยก็มีคูณแรกไหมให้เห็นวะ รอบแรกไม่มีเลย รอบนี้ไหมให้เห็นหนึ่งครั้ง ไปต่อดิ ก็อยู่อะไรแถวเดียวกันเนี่ย เอาให้คุ้มหน่อย เกมโบนัสทั้งที เอาคุ้มๆหน่อยดิ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห นี่สินะที่มาของว่าเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับอ่ะ <laughs> ไม่มาหรอก อะโด หมุนตั้งนานได้สิบบาทมั้ง เฮ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ปวดหัว โบนัสสองเกม โอ้ บันเทิงฮาจริงนะเนี่ย โคตรไร้สาระเลย โบนัสก็หลกกะลา ปรับเบ็ดห้าสู้เลย ไร้สาระมานานละ อยู่อย่างนี้อะไรลงมาก็ต่อได้หมดนะ โอ้โห ไหนๆเอาให้หมด โอเค เหนื่อยใจเลย เจอเจอ Mermaid Riches เข้าไป โอ้โห นางเงือกแสบมาก แสบมาก ตั้งแต่เล่นเกมของค่ายนี้มา ผมไม่เคยเจอเกมไหนที่เหมือนเกมนี้เลย <laughs> เกินไป <laughs> โอ้โห ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลยนะ โคตรโหด เข้าโบนัสสองเกม ไม่ได้อะไรเลย คิดซะว่าผมมารีวิวให้ดูแล้วนะ ผมรีวิวให้ดูแล้วนะ <laughs> อย่าถืออย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ <laughs> Mermaid Riches สำหรับวันนี้ช่อง ALLSLOT ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไว้จะมารีวิวเกมอื่นๆให้ดูอีกนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ